บ้านพักที่อเมริกา เอ็มบุษราคัม อดีตพ่อร้องไห้หนักจำใจให้ลูกไปทั้งน้ำตา บ้านพักที่อเมริกา เอ็มบุษราคัม หลังหม่ำจกมกยอมเหนื่อยเพื่อส่งลูกไปเรียนตั้ง สิบเจ็ด เอ็มบุษราคัม ลูกสาวหม่ำจกมกรีวิวชีวิตนักเรียนเมืองนอก เจ้าตัวเล่าว่าอยากจะไปเรียนต่างประเทศตั้งแต่อายุ สิบสอง จบป หก ชอบภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กๆ แต่คุณพ่อเห็นว่าเด็กไปเลยปฏิเสธไม่ให้ไป รอบที่สองตอนอายุ สิบห้า น่าจะเรียนจบม สาม ขอไปเรียนที่นิวซีแลนด์พ่อก็ไม่ให้ไป พอจบมัธยมซึ่งพ่อเคยพูดไว้ขอสองรอบว่า ขอจบม หก ก่อนเลยขอพ่อไปอีกครั้งพ่อโอเค แต่ถามว่าจะไปยังไง พ่อหาเหตุผลข้ออ้างไม่ให้ไป แต่พ่อปฏิเสธไม่ได้แล้ว เพราะว่าเอ็มเตรียมพร้อมทุกอย่างมาหมดแล้ว รอแค่ลายเซ็นพ่อกับเงินเท่านั้น เอ็มติดต่อกับศูนย์การศึกษาต่อต่างประเทศ คุยเรื่องประเทศแคนาดาโดยเฉพาะ เพราะว่าที่แคนาดานั้นความปลอดภัยสูงมาก เอ็มอายุแค่ สิบเจ็ด เดอด่ามากๆ ยังไม่บรรลุนิติภาวะ วินาทีแรกที่ไปถึงกับตื่นเต้นที่ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ แต่ระหว่างทางนั่งเครื่องมาก็ร้องไห้ตลอด พ่อไม่ยอมมาส่งด้วย ร้องไห้อยู่บ้าน พ่อสะเทือนใจไม่อยากเห็นน้ำตาแม่ญาติ พ่อพี่น้องดีใจมากๆที่มาส่ง พ่อมาถามว่าโทรเป็นยังไงเสียงสั่นรู้ว่าเขาร้องไห้ พอขึ้นเรื่องไปก็ร้อง เขาเขียนจดหมายมาให้ดีใจที่เอ็มเป็นคนเด็ดเดี่ยวกล้าตัดสินใจ ภูมิใจที่เอ็มเป็นลูกไม่ได้ภูมิใจที่เอ็มไปเรียนเมืองนอกนะ เล่าไปน้ำตาจะไหลเลยทีเดียวไปอยู่กับ host family ที่ออตตาวา เมืองหลวงแคนาดา เมืองสงบมีแต่ผู้สูงอายุ ปรับตัวหนาวมากๆ ลบ สามสิบ องศา ปรับตัวยากกับการกิน การติดต่อกับพ่อแม่ก็ยุ่งมากๆ เกิดอาการ homesick อยู่ไปนานๆก็เงียบเหงา ไม่มีอะไรให้เที่ยวเลย อยากกลับบ้าน โทรหาพ่อก็ได้คำตอบ เอ็มเป็นคนเลือกเอง ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองเลือก ร้องไห้ฟูมฟายคิดจะไม่ตั้งใจเรียน โรงเรียนจะได้ไปแจ้งพ่อ แต่พ่อก็ไม่ให้กลับมาอยู่ดี ซ้ำชั้นก็เรียนใหม่จนกว่าจะผ่าน พอได้เรียนสักพักหนึ่งก็เริ่มมีเพื่อน ออกไปกินข้าวกับเพื่อน เรียนเมืองนอกก็เหมือนเปิดวิสัยทัศน์ให้กว้างขึ้น การคบเพื่อนต่างชาติเป็นเอเชียเหมือนเรา จีน ไต้หวัน เวียดนาม ได้เรียนรู้วัฒนธรรมด้วยกัน เพื่อนร่วมคลาสเป็นเพื่อนกันหมด จุดเปลี่ยนต้องย้ายไปเรียนอเมริกาซานฟรานอยู่แล้วไม่ชอบ ขอพ่อกลับไปแคนาดา จบคอร์สตัดต่อทำยังไงก็ได้สามารถเข้ามหาวิทยาลัยของแคนาดาได้ ระบบการศึกษาของเขาสูงมาก เอ็มยอมรับเลยว่าเอ็มไม่ใช่คนฉลาดขนาดนี้ ยิ่งสู้ก็ยิ่งเสียเวลา เลยไปหามหาวิทยาลัยสอนฟิล์มที่อเมริกา จนไปเจอ Full Sail University หนึ่งใน top five ของโรงเรียนที่สอนทางด้าน entertainment ของอเมริกา อยู่ที่เมืองออร์แลนโด รัฐฟลอริดา มหาวิทยาลัยที่ขึ้นชื่อว่ามีแต่เด็กรวยเรียน เพราะว่าค่าเทอมแพงมากๆ ทุกคนก็ต้องมี MacBook Pro วันรับปริญญาพ่อแม่ดีใจ เขาคงไม่คิดว่าเด็กเล็กๆคนหนึ่ง จากที่คลุกเคล้าน้ำปลากินอยู่วันนั้น มีโอกาสส่งลูกได้เรียนสูงถึงขนาดนี้ พอค่อนข้างภูมิใจและภูมิใจจากคณะสติส่วนตัว ที่เจ้าตัวนั้นตั้งใจไม่เด่นไม่ดังไม่หันหลังกลับจนทำสำเร็จได้